ชมด้วยนะฮะอยู่กับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะอยู่กับผมนะครับ True Gamer อย่างเช่น เคยนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน นะครับ ผมก็เลย มายืนตรงนี้เพื่อมาเอายศของ เซิร์ฟ พี่เส้นนะครับ ในตอนนี้ก็ไม่มีใครมาอยู่ HZ1 หรือก็คือที่สร้างบ้านนะครับที่สร้างบ้านนั้น เกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้นะเรื่องอะไรเลยทั้งสิ้น ไม่ครับไอ้อะไรนะที่ เขาเล่นกันอะ แบบ มันถือหมูไปได้อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าครับอะไรนะ คิดแบบ มันได้สาระมาก อึ๊บตายไหม ไม่ตายก็โคตรบุญ ทับสเปล่านะครับ อันนี้คนไทยสร้างนะ นี่ครับมีแต่คนไทยนะคุยกัน อุ้ย วางทำไมวะมัน วางของนี่ <coughs> ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้ คันจมูก มันเป็นเซิร์ฟของคนไทยหมดเลยนะครับ ใครสร้างครับ ไปดูที่ยศเอาครับ อันนี้ไม่ได้พามาที่ยศนะครับ มันเป็นกฎนะครับ ห้ามขอ OP และยศ ไม่งั้นโดนแบนหรือเตะแบนชื่อก็คือคุณจะไม่สามารถ ใช้ชื่อนี้ได้ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู และไม่ก็โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ซื้อของ มีมากมายแต่ผมไม่ซื้อเพราะเงินเยอะ ไอเดียคนเห็นว่าเป็น3เพชรนี่คิดว่าเงินเยอะหรอไม่ใช่ มันเป็นเงินในตัวคุณต้องไป ขุดดินหาเงินเท่านั้นนะครับ อันนี้น่าจะใช่ยศมั้งใช่ นี่ครับพวกยศนี้ก็จะ มีใครบ้าง แบบ อันนี้เป็นแฟนกันนะครับ เอาละนะครับ เรามาดูยศ YouTube นะครับ ก็มี ใครวะ ชิมินจ่าอันนี้ก็อดีตยศนะครับ ไปแล้ว นะครับยศ YouTube มาก็เป็นอดีตไปแล้ว ผมมี channel แต่ว่าผมไปฟ้องร้องมันไม่ได้ มันเลยแบบ นี่เจ้าของเซิร์ฟนะครับ ไล่มันเลยพี่เส้นหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะครับจาก คนดูอยู่ อันนี้ก็ที่เหลือก็ไม่รู้จักนะครับ อันนี้ก็ยศ YouTube ถึงแม้ว่าผมจะไม่มี ถ้าหากมีมันจะขึ้นแบบนี้ หรือเปล่า เนี่ยถ้าหากมันจะขึ้นมันก็จะขึ้นเป็นถ้าหากผมเขียนว่าจุดจุดอันนี้เป็นประชาชน อย่างไรยศถ้าหากมียศมันจะขึ้น YouTube นะครับนี่ มันจะขึ้นแบบนี้มันไม่ใช่ประชาชนมันมียศ ตี55หาแป๊บนะครับ นี่ครับตี55ยศ อะไรเนี่ย ไม่รู้จักด้วยยศ ผมต้องการยศนี้กลับคืน ซึ่งมันห้ามขอยศไงผมต้องรอ พี่เส้นมา ถูกป่าวะ ถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เป็นนั้นเป็นสีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือผมจะไม่บอกนะครับผมไม่ได้ปรับแสงสีเสียงที่อะไรเลย นะครับ มาโปรโมทเซิร์ฟให้พี่เส้นนะครับก็ เล่นกันเยอะๆนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของคนไทยสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกIP เซิร์ฟให้นะครับ ซึ่ง เมื่อใครรู้แฟนเพจผมก็นั่นแหละก็โชคดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ออกแล้วเข้าให้ดูนะครับมันจะมี mod อยู่ข้าง